เหมือง
ไอเดี๋ยวลุงบินดูอยู่
ครับครับว่าว่า อ้าวเหรอโอเคขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ๋อบิด Morty เหรอ
ใช่ครับลุง
เฮีย เอาเรื่องว่ะ เล่นถูกคนด้วยดิ มันไม่มีสายไฟในตัวนะถ้างั้นก็ดึงเงินออกอ่ะ ใช่ปะ ตำรวจมีป่ะสอนอเนี่ยโอ้โหตำรวจไม่เห็นมีเลยถ้างั้นก็มาส่ง
เออ
ลุงลุงรอเวทีแล้วกันโอเคปะ
ได้ครับลุง
มาเวทีถูกใช่ปะ
อ่า ทำไมพวกคุณไม่ดึงผมลงมาด้วยครับ
ก็อยากให้คุณอยู่กับน้องผ่อนข้าวครับ
โอ้โห ไม่เห็นเหรอเล้ากูซะ
<laughs>
ผมเปิดไมค์แล้วพี่เปิดไมค์ตอนนั้นปิดหูพอดีเลย เขาอุตส่าห์บอกว่าคุณพูดไม่ได้เบนซ์ก็เรียกอยู่นั่นแหละ
คือกูก็อุตส่าห์แก้ต่างแล้วเออว่าเว้นก็เรียกไอ้จุกว่าเอ้ยจุกใบพัง
ก็ลุงสมชาย
เออพี่มาบอกแล้วใบพัง
ก็เนี่ยผมก็บอกอยู่ว่าจุกลุงจุกไม้พัง
มึงก็เอาเอาเอาอยู่นั่นแหละ กูแก้ต่างให้มึงเลย
ก็ไม้พังอ่ะรอรอแป๊บนึงครับไม้พังอ่ะลุงจุกไม้พังรอแป๊บนึง
ลุงมันลุงมันเกิดลุงมันเกิด
กูกู
เดี๋ยวผมจัดกัน
กูไม่พังหมดละ
เกิดแล้วไงเกิดแล้ว
ไอ้จุก ไอ้จุก
ย่ำต่อ
จุกแม่งจุกแม่งรู้งานอ่ะ
เท่เลยว่ะ God Mode เล่น story พี่โคตรเท่เลยว่ะ
นะ
มาดิสัตว์
จุกแม่งรู้งานอ่ะ
God Mode เล่น story อ่ะพี่เท่จังอ่ะ
เออนี่เปิดจากโทรศัพท์
ว่าว่าว่า
หนึ่งทีอ่ะ
เข้ามาเลยไม่จากโทรศัพท์เข้ามาเลยเนี่ย
สองทีอ่ะ
คุยอะไรสัตว์
เนี่ย ไม่กดเพลงสักรอบเลยเอ้า
โอ้นี่พูดเหมือนลุง
แต่แม่งรู้
คุยอ่ะ
ไม่กดเพลง
แม่งรู้งาน
มึงไม่กดเพลงสักรอบ
แย่งโกงกูไหมอ่ะ
มึงไม่กดเพลงสักรอบมึง
มึงโกง
เออ
God Mode เล่น storm
กูไหม
เออลุงลุงเดี๋ยวผมพักผ่อนละ
ไม้ทำไมมึงมึงกดมึงใช้ God Mode เล่น
โอ
มึงโกง
story
อ้าว
เคครับ
มึงโกงกูไหมอ่ะมึงโกงกู
ทำไม
แอด
เบนซ์เหรอ
ไหมอ่ะ
มินไม่อยู่สักตัว
เบนซ์อยู่ไหนเนี่ย
โง่
ผมอยู่
ฝีมือคนละชั้นไอ้เหี้ย
เอ่ออะไรนะกาลาดเททรายอ่ะ
อ้าวแล้วคนอื่นอ่ะคนนั้นน่ะ Morty อ่ะ Morty อยู่ไหน
Morty อยู่ตรงเวทีครับลุงมันออกครับมันดิสมันดิ
ผมไม่ได้ไปด้วยกันดิ
Morty อยู่ไหนมายัง
สอะลุง ผมแทงผมแทงมันตามมันดิสอะลุง
ฮะ
ผมอยู่ตรงเวทีแล้วครับลุงผมแทงมันตามมันดิสครับ
มันดิสหนีเหรอ
ใช่ครับ
มันชื่ออะไรวะเมื่อกี้ ฮาชิอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คเช็คให้ผมเช็คให้
ไม่ไม่ดิสไม่ดิส
อยู่ไหมลุง
เออเดี๋ยวลุงไปหามาก่อนมันมันตายอยู่มันอยู่แถวแถวเวทีนั่นแหละเนี่ยวิ่งอยู่หน้าเวทีเนี่ย
ฮะผมผมข้ามไปนะลุงเมื่อกี้
มันเกิดแล้วไงนี่ไงเนี่ยรถอยู่เนี่ยเนี่ยหน้ารถเราเนี่ยเราอยู่ไหนอะ อ้าว
เนี่ยผมลุง
เมื่อกี้ เมื่อเนี่ยมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ลุงเห็นอยู่ไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะมันชื่อฮิโซกะอะไรปะ
ใช่ครับลุง
มันตามได้ด้วยไว้อ่ะตามหลังด้วยไว้อ่ะพี่จำได้
เนี่ยลุงเจอชื่อมันอยู่แต่ว่าตัวมันไปไหนวะ
จุกจุก ไอ้ที่ชื่อ
อ้าว
ที่ชื่อดิสมันเขียนว่าชื่ออ่านว่าชิโซกะครับเนี่ย
ไอ้ควยเปิดโปรทำควยอะไรอะไรไอ้ควยเปิดโปรเล่นกูละขำ
มันคือ มัน
เอ้ามันหาผมโปรอ่ะลุง
แทงไม่ปั๊มยา
ผมก็ว่าอยู่ทำไมเลือดผมไม่ลดอ่ะ
อ้าวเนี่ยมัน เดี๋ยวนะมันว้าไปไหนวะเนี่ยตัวมันอะ
เลือดผมมันไม่ลดอ่ะลุง
ฮะ
ผมตัวบั๊กอะครับ
น่าตัวบั๊กออกมาข้างนึงเดี๋ยวลุงดึงดึงมาก่อน
แล้วผมมันผมผมเลือดไม่ลดเลยนะลุง
มันไปไหนวะ อ้าวเฮ้ยตัวมันหายมันโปรนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงลุงจุกลุงจุกเดี๋ยวผมทำเป็นแอดมินนะเดี๋ยวผมลงหัวดีกว่า
มันโปรมันหายตัวว่ะลุงดึงมันแล้วมันหายอะตอนเนี้ย
ไอ ดี ไอ ดี แปดปะ
ผมครับผม Morty ครับ
แป๊บนึงนะ
Morty ไอ ดีแปดครับลุง
ไม่ไม่ไอดีนี่เออมันที่โซกะมันไอดียี่สิบสี่อ่ะยี่สิบหกยี่สิบหก
ไปหา
สวัสดีค่ะ
ไอไอชิโยกะอะไรเนี่ยเหรอ
เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า
อิโซกะไอดียี่สิบหกครับ
ขอให้ผู้เล่นออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนจะทำการรีสตาร์ท ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ที่มันเขียนชื่อดิสมันชื่อว่า ชื่ออ่านว่าชิโซกะครับเนี่ยเหรอ
น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยมันมันมัน
เนี่ยมันมา มันมา
มันเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้ควยเปิดโป
มันมาพิมพ์ ในไอเนี่ย มันมาพิมพ์ในห้องพูดคุยเฮียอะไรเนี่ย D A S D E D A S D S S D D S S S A ไอเฮียอะไรของมันเนี่ย ไม่ได้พัดนะครับอารมณ์ดีเฉย
วอล์กชื่อมันเหรอ ฮะ ไอ้นี่เหรอ เออใช่คนนี้แหละ
ไอดียี่สิบหกเหรอ
อ่าฮะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูก่อน
เดี๋ยวผมไปหามันแป๊บ
ไม่จะดึงมันมาหาอยู่นะมันอยู่ไหนวะ ฮัลโหลครับ
เอ้า มึงเอ้า
story อ่ะลุงเขา
ฮัลโหล
พี่เอา
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า
ครับผม
ขอให้ผู้เล่นออกจากเซิร์ฟเวอร์
คอนเวิร์ตเล่น story อ่ะพี่
ก่อนจะทำการรีสตาร์ท
คนไหนก็อตโหมดครับ
กดแทงไม่ตายแทงความยาว
คนไหนปั๊มไม่ปั๊มยา
อโซน Morty อโซนครับ
ดูอยู่ดูอยู่ครับเมื่อกี้ที่เราแทงกันอะ
ตัวอยู่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เราแทงเขาอ่ะเขา
ไม่พี่ดูตั้งแต่เหมืองปะล่ะถ้าพี่ดูตั้งแต่เหมืองพี่รู้
อ่าดูตอนที่ว่าเขาแทงเราตายแล้วอ่ะ
ไอ้สัตว์มาเบอร์กูเฉย
ไม่พี่ดูพี่ต้องดู damage มีดเท่าไหร่
อะไรนะ
damage เนี่ยที่เนี่ยยี่สิบใช่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะจำไม่ได้
ยี่สิบยี่สิบมันต้องแทงห้าทีได้แทงหกทีไม่เห็นแอนิเมชันปั๊มยาเลย
ไม่ไม่คือแอนิเมชันปั๊มยาถ้าเรากดรัวๆมันจะไม่ขึ้นนะครับ เราเรามีมีดไหม เรามียายาปั๊มไหม
ๆอันแบตเลย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่คือผมแทงเขาแบบแทงรัว
ไม่เราเราเรามียาปั๊มไหมเรามียาปั๊มไหม
ตายเลย มีมีกดมีแอนิเมชันแทงปั๊มยามันขึ้น
อ่ะเราลอง
เราอะ
ไม่คืองี้มันจะ warp นะถ้าภาพมันไม่ตรงอะมัน bug อ่ะ
เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า
อ่าก็คือถ้าแทงแทงแล้วกดปั๊มยารัวๆมันยามันขึ้นแต่ว่ามันจะไม่มีแอนิเมชัน
ขอให้ผู้เล่นออกจากเซิร์ฟเวอร์ ก่อนจะทำการรีสตาร์ทขอบคุณค่ะ
เพราะว่าที่นี่ไม่ได้เปิด protect อะไรเลยไม่กันลำเลย
อืม